สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมปออโลฮาครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม League of Legends Mobile ช่วงนี้ยังเป็นช่วง closed beta ครับ ยังไม่ Open Beta เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปแบบเกมเป็นยังไง อันดับแรกเราไปดูเลยครับว่ามีอะไรมั่ง นี่แชมเปี้ยนครับ ก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนใน PC เลย นี่เหมือนกันหมดครับ ตัวละคร นี่เหมือนกันหมดนี่อ่ะ ดูการเล่น นี่ไง เท่มากครับการเล่น เป็นแท้งที่อึดมาก นี่เหมือนใน PC ทุกอย่างครับแชมเปี้ยน เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเกมนะครับ ว่าเป็นยังไงป่ะ ก็กดเพย์ไปเลย อันนี้ก็คือการฝึกครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการฝึกมีอะไรมั่ง นี่ครับ ระบบก็จะมีให้ฝึกครับ ตอนนี้ผมฝึกไปแล้ว3อัน เดี๋ยวมาฝึกอันที่4กันต่อครับ
นี่ก็คือการฝึกครับ อันนี้ฝึกการยิงตัวคลิปนะครับ แต่ในเกมนี้เรียกว่ามินเนี่ยนนะครับ ต่อไปก็ฝึกการใช้ปุ่มยิงป้อมครับนี่ครับภารกิจสำเร็จ วิสดอรี่
เรามาฝึกต่อเลยครับ ต่อไปก็เป็นอันที่5ครับ กดตรงนี้ครับ ตามเขาเลยครับตั้งค่า แล้วกดเหมือนที่เป็นรูปปักหมุดนะครับ แล้วก็ล็อกแนวตั้งเปิดใช้งาน แล้วก็ปิด เขาจะให้เราเรียนรู้การล็อกเป้าหมายครับ เราก็กดเลยตามเขาไป เราก็ล็อกไปละทีนี้เราก็ล็อก แล้วเราก็กดโจมตี แล้วก็กดใช้ skill นี่ครับ ยกเลิกการล็อกเป้าหมาย เรากดครับยกเลิก ต่อไปแล้วก็เขาบอกให้เอาชนะ โดยการใช้งานฟีเจอร์การล็อกเป้าหมายโดยรูปภาพของแชมเปี้ยนเรากดล็อกเลยครับ เรากดโจมตี กด skill ครับ กดโจมตีครับนี่ไงเรียบร้อย จบแล้วภารกิจที่5ครับ ต่อไป5จริงหรือเปล่า1ต่อไปก็ไปฝึกบทที่6ครับ เขาจะให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับป้อมปราการครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ไงครับ เราก็จะปล่อยเหมือนเขาจะบอกว่าเทคนิคในการโจมตีป้อมทุกคนก็จะรู้ดีนะว่าต้องทำยังไง เราก็จะปล่อยให้คลิปเข้าไปก่อนแล้วเราก็ตามเข้าไป ทีนี้เขาก็ปล่อยแชมเปี้ยนออกมาสู้กับเราครับ เราก็ออกมาก่อน เรียบร้อยครับเราก็โจมตีป้อมต่อครับ ภารกิจสำเร็จ เราก็จบ ครับ ต่อไปบทที่7ครับ มันก็จะให้เราเรียนรู้การฆ่า monster ป่านะครับ เราเรียนรู้ไปเลย นี่ครับ monster ป่า แล้วเราก็เดินไปตามที่เขาให้เดินครับ เราก็โจมตีครับ นี่ครับเราก็จะได้ buff ฟ้ามาครับ อยากรู้ว่า buff ฟ้า เพิ่มอะไรให้เราเราก็กดไปที่ตัวสีฟ้านี่ครับกดค้างไว้ก็จะบอกฟื้นฟู mana และ energy ครับ เป็นช่วงๆฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อออกจากการต่อสู้เมื่อตาย buff นี้จะถูกส่งต่อไปยังแชมเปี้ยนที่เป็นผู้สังหาร ต่อไปเราก็ไปตามลูกศรครับ นี่ครับก็จะมาเจอกับ buff แดงเราก็โจมตีเลย ก็จะมี skill ครับการป่าเรากดไปชุบนี่ไง ปุ๊บจัดการเรียบร้อย จบบทที่7อ๋อยังครับ ตัวนี้ก็เหมือน นี่ครับ buff แดงที่เราฆ่าได้ก็จะเพิ่มการโจมตีศัตรูและ slow และสร้างความเสียหายจริงจะส่งผลน้อยกว่าสำหรับการโจมตีระยะไกลเมื่อตาย buff นี้จะถูกส่งไปยังแชมเปี้ยนที่เป็นผู้สังหาร นี่เราก็เดินไปตามลูกศรอีกทีครับ แล้วเขาให้เรามาจัดการตัวนี้ครับ นี่ เรียบร้อย เขาบอกให้เราไปสังหารมังกรเล็กครับ เราก็ไปสังหารเลย เรียบร้อย เราก็กดค้างไว้เหมือนเดิมครับ เมื่อสังหาร นะครับ เราก็ฝึกจบบทที่7แล้วนะครับ ต่อไปก็บทที่8ต่อเลยนะครับ มันก็จะให้เราไปฝึกโจมตีไฮด้าครับ เราก็ไปตามที่เขาบอกครับ เราก็มาถึงแล้วเพื่อนๆรอเราอยู่ นี่ไง เราก็โจมตีครับ นี่ครับ แล้วก็ ใช้ปุ่มกลับฐานครับ ตามที่เขาบอก เราก็ไปตามที่เขาบอกครับ นี่ไง นี่เราก็จะได้บัฟของเราไปด้วยครับ นี่ไง เรียบร้อย แล้วก็จบบทที่8แล้วครับ ต่อไปก็บทสุดท้ายครับ บทที่9ตอนนี้เราก็รอระบบแนะนำครับว่าให้เราไปทำอะไร ก็ เป็นบทข้อดาร์ก เราก็ไปตามที่ระบบแนะนำครับในการฝึก เราก็โจมตีแล้วครับ นี่ไง เราก็ไปตามที่ระบบบอกครับ โจมตีมังกรมันเลยครับ แล้วก็ใช้ skill เรียบร้อยครับ เราก็ฝึกบทที่9จบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ